วันนี้เรามาอยู่กับ CarXstreet เวอร์ชันใหม่ครับ อันนี้เขามาท้าแข่งผมนะ ยอมไม่ได้เลย เลยกดไปหนึ่งที อันนี้รถเดิมนะครับ รถเดิม ยังไม่ได้โม โอ้โห ดู โห ทิ้งห่างไปเป็นทุ่ง แบบนี้เห็นอนาคตเลยครับ เห็นอนาคตเลย ไม่ โอ้โห ผมเนี่ยอืดมากเลยครับ เร่งไม่ขึ้นเลย เรียบร้อย เรียบร้อย เฮ้ย เอา เฮ้ย เข้าป่าไปแล้วนะครับ เดี๋ยว อันนี้ผมไปจูนมาใหม่แล้วนะ ยอมไม่ได้ เท้าแข็งไปหนึ่งที เอาเหมือนเขาไม่รับอ่ะ โอ้ย ท้าเขาไม่รับครับ ยังไง เวลาท้าแข่งเนี่ย มันจะขึ้นซ้ายมืออย่างนี้นะครับ อ้าว รับแล้วครับ เรียบร้อย มันจะขึ้นซ้ายมือแบบเมื่อกี้นะ เวลาท้ากันนะ อันนี้ผมไปจูนมาใหม่แล้วครับ ต้องวิ่งได้400อ่ะ เราคอยดู รอบนี้ไม่หมูแน่นอน เฮ้ย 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 ทำไมมันแรงวะ ทำไมมันแรงกว่าวะ ไม่ได้หรอก ผมจูนปลายมา ต้นให้เขาไปก่อน เฮ้ย โอ้โห เนี่ยครับ เสียเปรียบตรงเนี้ย คือทางมันไม่ใช่ทางตรงครับ แล้วอะไรวะเนี่ย ที่เดิมเลย โอ้ย โดนอีกแล้วเรา เอ้า ที่ตั้งกว้าง อะไรวะเนี่ย อันนี้ผมว่าไม่เกี่ยวกับรถแล้วครับ มันเกี่ยวกับคนขับมากกว่านะ ขับแบบนี้ รถวิ่งได้600ก็ไม่มีผลนะครับ เอาอีกแล้ว มันเข้าทุกโค้งอะ ผมว่าเก็บหมดอะ แต่ว่าเขาทำดีอยู่นะ แต่มันควรจะเป็นทางตรง โอ้โห ไม่ไหวจริงๆ แพ้แน่ๆ เฮ้ย แต่ว่านี่ครับ เนี่ยเขาปรับใหม่นะครับผม ก็เวลาชนเวลาอะไรเงี้ย คือ มันจะกลับรถให้ไปทางตรงเลยนะครับ แบบว่าเวลาแข่งอะ เราชนอะไรอย่างเงี้ย มันจะแบบแรงกระแทกมันจะเปลี่ยนใหม่ มันเหมือนกับ smooth ขึ้น แล้วก็ทำให้มันแบบว่ากลับมาแข่งกันได้ใหม่อะ ไวขึ้นครับ แต่ก็เนี่ยครับ เนี่ยจูนมาดู ได้ใช้แค่ช่วงเนี้ย แล้วก็เรียบร้อย นั่นแหละครับ เราจะถึงเส้นชัยอยู่แล้วครับ ทิ้งห่างมาเป็นกิโลเลย เรียบร้อยครับ ก็นะครับ อยู่ที่คนแข่งจริงๆนะ <laughs> เรียบร้อยแพ้แน่ นั่นแหละครับ จบมากชีวิต ก็ฝากเพจไว้ด้วยนะครับผม ยังไงก็กดติดตามใต้ลิงก์ได้เลย